ทำไมผมต้องออกแบบเป็น gradient วันนั้นเส้น coherence ต้องเป็นเส้นตรงคือค่าที่เชื่อถือได้ นี่เราอย่าไปเชื่อเพราะ coherence ไม่เป็นเชิงเส้น มือใหม่ต้องระวังเรื่องนี้
Oui Sound Designer.
สวัสดีครับอุ้ยซาวแมนครับ วันนี้ผมได้รับโอกาสดูแลงานอีเวนต์เดี๋ยวผมพาดูระบบเสียงนะครับ แล้วก็เรื่องระบบแสงของพิศักดิ์เดชากวิจาว่ามีจุดติดตั้งอย่างไรนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิธีปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีตัวลำโพง delay speaker นะครับ เก็บบริเวณด้านหลังนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับท่านที่เคยเรียนหลักสูตรการ จัดแสงสำหรับเวทีนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเวลาติดตั้งแม้กระทั่งตัว follow นะครับ ตำแหน่งมันต้องทำมุม 30-45 องศากับวัตถุนะครับ ก็คือเอากลางเวทีว่าเห็นไหมครับ ทั้งมุมแนวนอนนะครับ ทั้งมุมแนวตั้งเห็นไหมแนวตั้งก็ทำมุม follow เห็นไหม30-45 นะครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าตำแหน่ง side front นะครับ แล้วก็ อันนี้ระบบลำโพงนะครับ ลำโพงก็จะมีการออกแบบ ในตัวซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งผม ได้ทำคลิปลงในกลุ่มสมาชิกนะครับ ก็อันนี้ใช้ EastFocus ออกแบบก็ได้นะครับคำนวณเรื่อง มุม predicting ต่างๆนะครับ ให้ cover ครอบคลุมคนฟังนะครับ ตัว subwoofer นะครับ ผมก็ได้มีการออกแบบเป็นตัว Guardian Sub นะครับ ว่าทำไมผมต้องออกแบบเป็น Guardian Sub มี layer หน้า layer หลังนะครับ เพราะว่าต้องการให้มันเป็นแทบจะเป็น wide cardioid เลยนะครับกว้างๆนะครับ เป็น wide cardioid กว้างๆเก็บบริเวณโซนด้านหน้าเวทีทั้งหมดนะครับ เพราะว่าด้านหลังนี่มีผนังอยู่ใกล้ๆนะครับ ต้องการไม่ได้ต้องการ reflection จากด้านหลังเลยนะครับ ก็เลยต้องออกแบบเป็นตัว Guardian Sub นะครับ ก็กับ phase และหน่วง delay Subwoofer ชุดหลังนะครับ กับ phase หน่วง delay นะครับ ก็ layer หน้าไม่ต้องทำอะไรนะก็จะเป็น wide cardioid กว้างๆนะครับ ส่วน line array ก็ predicting ในซอฟต์แวร์นะครับ สร้าง มุมครอบคลุมทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ นี่ก็ power amp นะครับ ในส่วนด้านหน้าก็จะมีการเก็บตัว infill นะครับ เก็บ infill นะครับ มี infill ซ้าย infill ขวานะครับที่จริงตอนคำนวณในซอฟต์แวร์เราคำนวณเป็น front fill นะครับ แต่ว่าเรามีฉากถ่ายรูปต่างๆนะครับ เลยก็เลยต้องวางเป็นแบบ Point destination นะครับ เก็บเป็น infill นะครับ เห็นไหมครับ เก็บเข้าในอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าวางลำโพง point source แบบ point destination นะครับ ส่วน side fill ก็เหมือนกันนะครับ side fill ก็วางเป็น point destination ซ้ายขวาเข้าไปนะครับ controller นี่ใช้ 3 ตัวนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวพาดูตำแหน่งแสงนะครับตำแหน่งแสงถ้าท่านที่เคยเรียนก็จะมีตำแหน่งแสง ก็เรียกว่าตำแหน่ง top ด้านบนนะครับ ก็คือเอาไว้ตัดเงาเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับติดเอฟเฟกต์ตัดเงานะครับ มีตำแหน่งย้อม backdrop เขาเรียกว่าตำแหน่งย้อม backdrop และตำแหน่ง back ก็คือวางพื้นย้อมจากส่องจากด้านหลังก็คือพวก strobe พวกเอฟเฟกต์นี่ strobe นี่ก็คือเอาไว้สร้าง outline วัตถุ นะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งเกือบจะเป็น side front นะครับ ที่จริง side front มันอยู่นู่นนะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า side front ก็คือเกือบเกือบ side นะครับ อาจจะไม่ใช่ side จ๋าที่จริง side จ๋าต้องอยู่นี่ นะครับ แต่อันนี้ของโรงแรมที่จริงเราต้องมีตำแหน่ง top แบบนี้ด้วย แต่ว่าอันนี้เป็นของโรงแรมนะครับ เห็นไหมครับบริษัทก็จะออกแบบแล้วก็มีการย้อม backdrop ด้านหน้าด้วยนะครับ นี่ ด้านหน้าก็มีการย้อมนะครับย้อม อันนี้สร้าง outline อันนี้ตัดเงานะครับสำหรับท่านที่เคยเรียนนะครับ นะครับ ส่วนลำโพงเห็นไหมครับ layer หน้า layer หลังกับ phase หน่วง delay ก็เป็น wide cardioid กว้างๆให้ดูนะครับ นี่ layer หน้าไม่ต้องทำอะไรนะครับ phase ปกติเห็นไหมครับ นี่ layer หลัง gain -3เห็นไหม กับ phase เห็นไหมครับ แล้วก็ layer หลัง หน่วง delay เห็นไหมครับ layer หน้า layer หลังซ้ายขวา layer หน้า layer หลังซ้ายขวา layer หลังหน่วง delay กับ phase เห็นไหมครับ ก็คำนวณนะครับ ระยะมันก็จะเป็นตัว1/4 lambda นะครับ1/4 lambda นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่พี่ศักดิ์ก็มานะครับ นี่ พี่ศักดิ์ก็มานะครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่ก็เป็น
ตื่นกันเช้าๆเลยเรา
ก่อนซ้อมบรรยากาศก่อนซ้อมนะครับ เช้าๆนะครับ ทุกคนก็จะมาเตรียมงานนะครับ ออฟก็มานะครับออฟออฟ ครับไมโครโฟนก็จะใช้เป็นตัว SLXD เนี่ยนะครับ SLXD SLXD ครับ เรื่องการวัดระบบลำโพงนี่นะครับว่า ระวังเส้น coherence มันจะโกหกนะครับ เดี๋ยวให้ดูเวลาเราวัดลำโพงเนี่ยเส้น coherence มันจะโกหกเรานะครับ นี่ สำหรับท่านที่เคยเรียนนะครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นฟังก์ชัน coherence เห็นไหมครับ coherence ก็คือเส้นที่ไว้ตรวจสอบระหว่าง transfer function ก็คือเส้นนี้ เอาหาร in ก็คือ transfer function เป็นผลตอบสนองเชิงความถี่แล้วก็ทางเฟสเส้นนี้นะครับ วันนั้นเส้น coherence ต้องเป็นเส้นตรงคือค่าที่เชื่อถือได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้า coherence ไม่เป็นก็เรียกไม่เป็นเส้นตรงนะครับค่าที่วัดได้ก็เชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนที่เป็นเส้นตรง เราสามารถนำค่าที่เห็นอย่างเช่นที่ 1,000 เฮิรตซ์ขึ้นไปเนี่ย เอาไป EQ นู่นนี่นั่นได้เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเส้นเฟสถูกต้องนะครับ แต่ว่า coherence ไม่ค่อยเป็นเชิงเส้นเนี่ย เราจะเห็นไหมระบบมันกลับเฟสเห็นไหมครับ mid low นี่มันกลับเฟสอยู่เพราะนั้นเราอย่าไปเชื่อเพราะอะไรเพราะ coherence ไม่เป็นเชิงเส้น เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันเวลาเราตั้งไมค์วัดเนี่ยมันจะรวมพวกเสียงสะท้อน reflection ในห้องเข้าไปในไมค์ด้วยนะครับ พอเข้าไปในไมค์ด้วยเนี่ย เวลาเราอยากรู้ว่าระบบเราถูกเฟสตรงเฟสไหมก็เอาไมค์ลงพื้นแล้วจุ่มดู ถ้ามันตรง coherence เป็นเส้นตรงค่อยเชื่อ แต่ว่าพอเรายกขึ้นปุ๊บชีวิตจริงมันต้องยกขึ้นอยู่แล้ว ยกไมค์ขึ้นวัดอยู่แล้ว ระดับหูคนฟังนะครับ พอ coherence ไม่เป็นเชิงเส้นนะครับ เฟสมันจะบิดผิดรูปผิดเพี้ยนไหมกับเฟสนี่เราอย่าไปเชื่อเพราะ coherence ไม่เป็นเชิงเส้นเพราะนั้นเราอย่าไป EQ สิ่งที่เห็นเชื่อไม่ได้ พอเราไปสมมุติเราไปเชื่อเพื่อไป EQ ยิ่งเละไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นย่านนี้เราก็พยายามฟังด้วยหูแล้วกันให้ดูซับวูเฟอร์นะครับ นี่ซับวูเฟอร์ เห็นไหม มันยึกยึกยักยัก เราก็จะไปหลง EQ ไม่ใช่ เพราะว่า coherence ไม่เป็นเชิงเส้น มันจะรวม reflection ห้องเข้าไปนะครับ เราก็ต้อง ear ใช้หลักการ ear training ฟังอีกทีว่ามันจริงไหมไอสิ่งที่เกิดมันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ computering นี่ครับแล้วก็รวมไหมพอ in phase ปุ๊บก็จะเป็นเส้นสีส้มนี่ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเส้นสีฟ้านี้เห็นไหมครับ ถ้าดูตามระบบจริงๆเนี่ยนะครับ mid high นี่เฟสถูกต้องเห็นไหม ส่วน mid low นี่เฟสไม่ถูกต้องเพราะว่าอะไร เราอาจจะไปหลงกับเฟสคืนว่าเฟสไม่ถูกต้องไม่ใช่นะครับ เราต้องพิจารณาตรง coherence function นี้ นะครับ เห็นไหมมันโกหกเราอยู่สิ่งที่เห็นเนี่ยโกหกเราอยู่เพราะว่า coherence ไม่เป็นเส้นตรง ต้องระวังนะครับ มือใหม่ต้องระวัง เพราะนั้น มือใหม่ต้องระวังเรื่องนี้เรื่อง coherence function ต้องระวังมากๆนะครับ ต้องระวังมากๆ coherence เนี่ยเขา มีไว้ตรวจสอบค่า transfer function นะครับ ต้องระวังในการวัดปรับจูนนะครับ มือใหม่นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจอุ้ยซาวแมนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ ผมมีบริการอยู่ 2 รูปแบบก็คือ 1 ก็คือไปสอนที่องค์กรของท่านเลยนะครับ 2 ก็คือมาเรียนที่นี่ที่บ้านผมที่ขอนแก่นนะครับ
3 หลักสูตรนะครับ 1 ก็คือออกแบบและเพิ่มประสิทธิภาพระบบเสียงนะครับ เรียนออกแบบเรียนวัดปรับจูนนะครับ แล้วก็ 2 หลักสูตร mix เสียงแสดงสดนะครับ ก็จะเป็น Advanced Mixing ไปเลย 3 ก็คือ สอนร่วมกับพี่กี้เป็นเลิศยอดแย้ม แล้วก็พิศักดิ์เดชากวิจานะครับ เป็นที่เป็น Lighting Design ระดับประเทศในหลักสูตรการจัดแสงสำหรับเวทีนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจอุ้ยซาวแมนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ